นี่ก็ ป๋าเหลิมสิเฮ็ดซุปเห็ดสิงไคกินครับ โอ้ หอมแล้วครับพี่น้อง
เก็บหลังบ้านครับ เห็ดไข่ครับ เราถ่ายคลิปนะ เก็บหลังบ้าน เห็ดไข่
เลือกลบนั่นไหม ตอนเฮ็ดไทยดีไหม เสือกไปลบถิ่มไหม โอ้ยว่ะ มึนอีหลี มันเบลอ มันไปลบถิ่ม ว่าโปรโมทให้เอ็ดดี้เรื่องปลาส้มนะ ถ่ายใหม่ก็ได้ นี่เห็ด ซุปเห็ดครับ เห็ดของพ่อพรชัยเด้อ ที่ลาวมาฝากไว้ให้กิน พ่อพรชัย เห็ดตะไคร้ พ่อพรชัยลาวเอามาให้ เห็ดตะไคร้ อ่ะ มื้อนั้นลบถิ่มครับ อันนี้ของส้มปลาของเอ็ดดี้ เอามาฝากพี่น้องทีมงานสายจ๊วดกินครับ สั่งได้เด้อครับ โตใหญ่ โตเป็นโตๆ แล้วก็มีครับ สั่งกับในของเพจของเอ็ดดี้ ผีจ่อปากเลยเด้อ เนี่ย เอ็ดดี้ มื้อนั้นก็ไปฮอดบ้าน พ่อลาวก็เอามาให้กิน ให้กัน ให้พี่น้องมากิน แซ่บอยู่ครับ ซิมแล้ว ป๋าเหลิมซิมแล้วแซ่บ สั่งได้กับเอ็ดดี้ ผีเจาะปาก ไปทักหาโลดครับ ถามหาโลดครับ ปลาส้ม ลูกพี่เฮาครับ เฮ็ดความสะอาดหลังบ้านครับ บัดนี้โล่งเลยบัดนี้ เตียน มันหลาย จักหยังเข้าสิงบุ <laughs> นี่ละ เฮ็ดเองเลยลูกพี่ เดี๋ยวป๋าเหลิมก็สิเฮ็ดซุปให้กินครับ นี่ก็โขลก พริกโขลกนะ เรียบร้อยแล้วครับ
บางทีเฉพาะลูกเนี่ย เลยอุ้มไปก็บ่ต้องเทห้องน้ำ
โขลกมันพื้นนั่นแหละครับ โขลกไว้ ซุปเห็ดครับ โอ้ย กินหมดหมู่บ้าน ของพ่อพรชัยมาให้ครับ ในสูตรของป๋าเหลิมนะครับ ใส่ ยังไม่ได้ถอดดิ สุกไป หอมครับ สิงไค ดอกมันใช่ ตอนไปส่งหมดละ เล่านั่นละ เอามาฝาก เริ่มปลูกสองมื้อสามมื้อแล้วครับ ปลูกสองสามมื้อแล้ว ซอยกับบีโรเบิร์ตเฮาเนี่ย ซอยกันเฮ็ด งานสายจ๊วดเฮาได้กินกัน แจ่ว ล้างหอมผักชีนะ สักหั่น โอ้ ปลาแดกน้อยเดียว ข้าวคั่ว โอ้ น้ำปลาแดกเบิดตัวเนี่ย ฮะ น้อยเดียว มีบ่ มี ทีแรกถามแล้วว่ามีบ่ โอ้ย น้อยก็บ่แซ่บอยู่เด้บัด ปลาแดกบ่ถึง บีไปซื้อไปบี บ่ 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 มันเกี่ยวกับนี่แหละ อี เกี่ยวกับปลาแดกเนี่ย ไปซื้อ เดี๋ยวเอาเงินฝากไปกัน เนี่ย นี่ ไปซื้อ ไป เอาแบบปรุงรสนะ ที่เขายำได้นะ ที่ปรุงรส มันมีแบบฝาเหลืองฝาแดงนะ แบบปรุงรสนะ ปรุงรสมันจะแพงกว่า 5 บาทนะ เอาอันนั้นมา เอ้า สวัสดีครับป๋าแดง โอ้ย แจ๋ว แจ๋ว โอ้ ชุดเจ้านี่พร้อมรบตลอดอะ
ตัดหญ้า
ตัดหญ้า อ่ะ กินซุปเห็ดนำกัน นี่ <laughs> อะไร
แม่นกอยู่บ่
โอ้ บ่อยู่
แม่นกบ่อยู่ติ
บ่ หนีแล้ว ถิ่มลูกพี่เอง
อยู่ฮอลแลนด์
บ้านก็อยู่ฮอลแลนด์เนาะ มาถามหาหยังอยู่สิ <laughs> ถามหาเรื่องอีกแล้วนะ <laughs> โอ้ โอ้ เดี๋ยวโอนให้ ให้บี้ไปซื้อของจ้ะ ซื้อน้ำปลาแดก บี้ บี้ เดี๋ยวเฮ็ด อีซอย เดี๋ยวไปซื้อเครื่องปรุงมาก่อนครับพี่น้อง นี่ ถ้าเขาจะเข้า นี่ก็ใส่หอมกระเทียมเรียบร้อยครับ นี่ก็ข้าวคั่วยังก็ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มีข้าวคั่ว มีปลาแดก ข้าวคั่วใส่แล้วเรียบร้อย เขาก็ <laughs> โอ้ย ซี่ไปพี่น้อง ซุป ออด อันนี้ ถ้ากินด้วยบัดนี้ คลุก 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 ครับ บีบมะนาวบัดนี้ จวด บีบมะนาว นาวจักลูกหนึ่งพอดี แล้วก็ซิม เค็มก็บ่เค็มก็จืดก็ใส่น้ำปลา แป๊บนึงเด้อพี่น้อง บ่ต้องโขลกแล้วพี่น้อง คลุกอย่างเดียว หอมผักชี อู้ นี่ก็ปลาส้มของเอ็ดดี้ โอ้ย เบิ่งเอาพี่น้อง น้ำลายไหลครับ เริ่มสิซิมกันเด้อ ซิมไหม
มันจะใช้สดอยู่ ใช้สดกินมิลลิ
อ่อนปลาแดกว่ะ
กินมาแล้วปลาแดก กิน
โอ้ย กินมื้ออื่นบ่พอ
ซิมไหม หน่อย ปลาแดงซิม
ซิมได้ มือบ่ดีเนาะ
นะ จับบายหน่อยหนึ่ง พอได้รสชาติเนี่ย เจ้าเนี่ย เอ้า ไม่
นี่ยังเขาซุปหน่อไม้ส้ม
ซุปหน่อไม้ เออ ซุปอันนี้ เห็ด
แล้วเจ้าตีนเหนียวมือเฮ็ด
โอ้ย <laughs> เอาอีกแล้ว อดซะมื้อนี้
แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่เนาะ โอเค ผ่านเนาะ ส้มพอดี บีบมะนาวหน่อยหนึ่งเด้ เป็นสูตรเนาะ
เจ้าก็สิกินบ่ได้
ฮะ บ่แล้ว ไปเนี่ย มา
โอ้ย ครับ
กินแหนมดีกว่าซั่น
โอ้ย
กินแหนมดีกว่า
ใส่ถ้วยเอา เต็มถ้วยละเบิดเนี่ย ใส่ถ้วยนี่ โอเคแล้ว โอเคแล้ว ปลาแดงซิมแล้ว จวดแล้ว ซุปเห็ดสิงไค สูตรป๋าเหลิมสายจ๊วด โอ้ย ว่ะ พี่น้องเอ้ย สวย แจ๋ว
นี่น้อยเนาะ
เก็บก่อนครับ หม่องนี้เขาเมี้ยนเฮ็ดของก่อน ลูกพี่ ถอดเสื้อแล้วลูกพี่ เมื่อยแล้ว บักนาว
โอ้ มันเหลือหลาย
แผ่นหนึ่ง
นี่ก็
สาม
ที่มุงฮอดเนี่ยครับ เอาหญ้าคาใส่ให้มันเต็ม กันฝนสาด
เหลือสองแผ่น
ดีกับปลาแดงมาซอย
เขาใส่หกแผ่นนี่ ยังมีหมดยินยัดเป็น
ปิ๊บนั่นแหละ เอาไม้ไว้เทิงปิ๊บเลย ปิ๊บมาแต่ได้ถึงสี่ห้าแผ่นเลย โตแผ่นปิ๊บได้แค่นั้นเลย เอาปิ๊บมาใส่ที่หลัง แล้วก็ห้องใหม่
จับ จับ จับ
เออ
เอาเก่าเด้อ ของหัก เออ
เล่นแล้วก็มึง
ไหม แบบปิ๊บมาใส่ตะพุ่น
ปิ๊บ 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 โอ้ย วางเนี่ย ตัวโทรศัพท์กูบ้า ไปแย่งของเจ้าครับ
ปิ๊บมาไหม มาวางใหม่ใส่
ทีมงานสร้างภาพแต่ไม่สร้างสรรค์ จวด
เจ้าตัวสร้างภาพบ่สร้างสรรค์
จวดนะ
หมู่เฮ็ดงานเจ้าของถ่ายคลิปเลย
<laughs> บีโรเบิร์ต
ตัดออกจากกองมรดกเลยนะ
เอาเหยียบดีๆ เด้อล่ะ เหยียบดีๆ เด้อ
เออ มีเด้อ
เขา
เฮ้ย สองรอบแล้วพ่อ
เอา
เป็นลางสังหรณ์
ข้าวหอม
เมื่อตอนวันลอยกระทง
ข้าวพร้อมแล้วครับ ถ้า
เอาไปอุ่นนี่ นี่
ฮะ ทอดแล้ว อุ่นแล้วมาแล้ว
แล้ว
เออ
ขอบคุณมากครับที่ทำไมโอ้นี่เรียนมาตาย
ฮะ
ลงไหน
ไม่ พิสูจน์ พิสูจน์ พิสูจน์เลยนะ
ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้ย มันหน่อยคือมันนั่น เดี๋ยวก็เห็นคือมันมุดเบิด
สอดไปให้มันฟังผุดร้อนอยู่เทิงหมดอ่ะ มันหักเด้เนี่ย มันอ่อนเด้ล่ะ อ่อนเด้ล่ะ เออ เออ เออ
ใส่มีตัวเบา
เดี๋ยวตัวไม่
เอาลงมาก่อน
หยัน หยันมันหล่ม
โอ้ย คนเก็บกูปลาดอกมันยันของเสียหายเลย
เออ แต่นี่นะ
โอ้ย เละเลย
เดี๋ยวจะไม่มา
เอาไหม เละแล้ว นั่นก็ทิ่มซะ ตากแดดไว้ ตากแดดไว้
เอาไปน้ำใหม่ เอาไว้หยังเด้อ แต่เอาไว้นี่อีก เอาไปออกไปข้างนอก
ไว้ข้างนอก ไว้เผา
เออ เอาไว้ที่ตัวนั้นสิหั่นเสียบไปเลย
กำ พอ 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 คุณสิเหี่ยใส่เนี่ย ข้างล่างเนี่ย ดีๆ แล้วคุณ
ถ้าความเลย ถ้าความใส่เลย เออ หมูอยากจะบอก เออ
โอ้
เอาอีกแผ่นหนึ่งเลย เทียเดียวเลย มัดเทียเดียวเลย
อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ โอ้ว่ะ นี่ตัวเปียกว่ะ มีส่วนร่วมนะ เออ
ได้จับได้บ่
เงียบเลย อ๋อ อ๋อ หล่นมาวันนี้ หล่นมา
ที่ไปล้มเข่าได้เลย
บ่ บ่ บ่
น้ำสาด เออ จวดตัวเฮา นี่ก็แล้วแล้วครับ ให้บี้กับปลาแดงมัดหน่อยหนึ่งก็แล้ว ทนรอพี่บ้าง จะหาทางแวะไป โอ้
กูเอาไปเล่นกับผม
เออ คือบ่ลากออก
เอ้ย มัดหมดแล้วออกมา
งมแต่หอยเนาะ
เอาขวดใส่
ถุงขยะมา เอาสาว หาผู้สาวใส่มา มื้อนี้ทำความสะอาด
โอ้ย เห็นแต่กระเทยละของมาเนี่ย ผู้สาวมีหรอก <laughs> อยู่นี่ <laughs> มีแต่กระเทยเหรอ
แม่นน้องสม ปฐมบันเทิงศิลป์บ่
โอ้ย
ทำนี่แดง
ทั้งอย่างนั้น เออ
เอาได้ไง แม่นน้องสมปฐมบันเทิงศิลป์ พ่อเป็นคนมักเจ้าบ่ เอาไปเลย ตามกำปั้น
มีแต่ซุมกระเทยป๋าไซเรน มาเพียบ อยู่นี่มีแต่ผู้บ่าวเนาะ
ปฐมบันเทิงศิลป์
<laughs> นี่กระเทยมาจอบ
เฮ้ย มันหลายเลย
อยากเปลืองลวด อยากลวดเบิดติ
มัดให้มันอยู่แล้ว
ฮะ
มัดให้มันอยู่
งานนะงานลวด
เออ
บ่ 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 หาทำ
ขี้มือนี่ หาว่านี่มันสำนักงานเหรอ
หายคือเก่า ถ้าไปสำนักงานน่ะ ตาแดง ผมบอกโลด หายคือเก่า
อย่าสั่นหายนะ
เออ อยู่นี่มันยังอยู่เด้ บ่หายเด้
สั่นหายเลย
ถ้าไปพุ้นหาย จักอยู่ไส
ไปไหม ไปเก็บของ
โอ้ ได้แล้ว
จะมาจากหม่องใดไปเก็บหม่องนั้น
คนก็กวาดทำความสะอาด
นี่ไว้หม่องนี้ก็
เดี๋ยว
เออ ทำความสะอาดออกแล้วนะ
เดี๋ยวป๋า เดี๋ยวกวาดข้างในซอยกัน
ไปเลยเด้อ
กินข้าวก่อน ฮะ อิหยังวะ ไปกินข้าวนำกันก่อน M100 M600 มีอยู่ดอก มีแต่คนแซวเว้ย ป๋าแดง M600 ผมว่า <laughs> ป๋าแดง M600 มากินข้าวนำกันเด้อ ทำกินข้าวนำกัน โอ้ย ซุปเห็ดแซ่บๆ ก็บรรยากาศก็ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวตอนตักข้าวกินกันก็เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งเทื่อนึงเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็สิเฮ็ดซุปเห็ดสิงไคครับ ที่พ่อพรชัยลาวเอามาฝาก โดนแล้วครับ <laughs> บ่ได้เฮ็ดกินกัน ฟิตไว้ เลยได้เฮ็ด มีโอกาสมื้อนี้ก็ได้เฮ็ดให้ทีมงานเฮาได้กินกันครับ แซ่บๆอยู่ครับ ซิมแล้ว ให้ป๋าแดงซิมแล้วแซ่บว่า สูตรป๋าเหลิมสายจ๊วด นี่ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิป แล้วก็ขอฝากเด้อ ไผที่สั่งปลาส้ม สั่งปลาส้ม มีแบบเป็นห่อก็มีครับ มีเป็นโตก็มีครับ สั่งอยู่ที่แอดดี้เด้อ แอดดี้พี่เจ้าปากฝากมา พ่อแม่ของแอดดี้เขาฝากมาว่า ก็สิเฮ็ดขายให้ทีม ให้เอฟซีเฮาได้ซิมกัน ก็ไปสั่งได้ที่เพจของแอดดี้เด้อครับ ฝากแหน่ ซ่อยเหลือกันครับ ทีมงานสายจ๊วดเพชรลำเพลินเฮา ซ่อยอุดหนุนกันแหน่ ความอยู่รอดของช่วงบ่มีงานเนาะ ซ่อยๆกันไปพี่น้อง แต่ก็แซ่บอยู่เด้อ ป๋าเหลิมได้ซิมแล้วโอเคเลย แจ๋ว นี่ก็เอามามื้อวานก็เฮ็ดกินอยู่ ถ่ายคลิปทีแรกก็ลงตอนเฮ็ดกินกันอยู่ครับ เอาปลาส้มมาเฮ็ดกิน ทีนี้มันป๋าเหลิมมันหลุดมือไปกดลบถิ่มเสียครับ เลยต้องมาได้ถ่ายเฮ็ดกับข้าวใหม่ <laughs> แล้วก็มักอยู่กับการเฮ็ดกับข้าวครับ อยู่ผู้เดียวเนาะ มีคนเฮ็ดให้กิน เลยเฮ็ดเองทุกอย่าง พอได้ครับ พอเป็น <laughs> นี่ก็ป๋าเหลิมก็แว่นแตกครับ แว่นสายตาแตก เสียออก วางไว้ครับ เสื่อปูไว้ เสียออก มันมืดมันว่า ย่างมาเหยียบ แว่นแตกเบิด ขาหักเบิด เลยต้อง ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ไปตัดอยู่ครับ แนมยังบ่ค่อยเห็นปานใดครับ ตัวหนังสือก็แนมบ่ชัด ป๋าเหลิมสายตาบ่ค่อยดีปานใด แม่นเฒ่าเด้อ สายตาบ่ดีซื่อๆ <laughs> ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ สำหรับเอฟซีช่องป๋าเหลิมสายจ๊วดเฮา ฝากเนี่ยครับ กดไลค์กดแชร์ให้เนี่ย ซับสไครบ์ให้เนี่ย ให้ติดตามหลายๆเนี่ยครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่ง คนที่เข้ามาเบิ่งให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เฮ็ดงานกับเป็นเงินเป็นทอง ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากส่ำนี้นะครับ ปลาส้มของแอดดี้พี่เจ้าปากครับ ไปเบิ่งในเพจ สั่งในเพจของแอดดี้พี่เจ้าปากได้ครับ ในช่องยูทูบก็ได้ของแอดดี้ เพราะว่าพ่อแม่ทางแอดดี้มื้อนี้ วันก่อนพุ้นละ ที่เข้าไปบ้านแอดดี้ ว่าลาวสิเฮ็ดปลาส้มให้แอดดี้ขาย ก็ไปสั่งได้ครับ แซ่บครับ แซ่บอยู่ มีทั้งเป็นแบบห่อ แล้วก็เป็นแบบโตก็มีครับ ส่วนราคาไปสอบถามเอาที่แอดดี้ได้ครับ ป๋าเหลิมก็บ่จักว่าเขาสิขายเท่าใดครับ สั่งเป็นโลก็ได้ ส่งได้เบิดครับ ของปลาส้มของแอดดี้ แซ่บๆครับ สนับสนุนกันไปเนาะพี่น้อง กับทีมงานช่วงนี้ช่วงบ่มีงาน ช่วงปิดฤดูกาลกัน ก็พอดีขาย พอดีมีรายได้อยู่ได้กัน ก็ฝากฝังส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ป๋าเหลิมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบกันคือเก่าคลิปหน้าเนาะ จวดๆพี่น้อง สวัสดีครับ